แคปติดอันนั้นมาชาร์จแบตให้พี่ก่อนเดี๋ยวจะใช้
ฮัลโหล <laughs> เดี๋ยวคิดยังเจ็บอ่ะฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ชาตรี Channel เอ้ย <laughs> ไอ้ก็นาเมือ <laughs> คราวนี้เป็นการรีวิวซื้อหน้ากากมาใหม่ <laughs> นี่ก่อยสบายจังไหนเป็นการรีวิวใส่หน้ากากนะครับช่วงนี้โคโรนาระบาดอยู่นิดนึงก็ไม่มีอะไรมากมายของเพิ่งมาถึงวันนี้
นิดหนึ่งหรอก นิดหนึ่งที่ไหนล่ะคิดแล้วเมื่อกี้
<laughs> สั่งตรงสั่งตรงมาจากอเมริกาใต้ฮะ <laughs> สวยไหมครับเนี่ยนี่บังขากันหมดนี่ โอ้ สวยมากเลย
อเมริกาใต้
<laughs> ลองคลิปก่อนไม่ดีก็ตัดทิ้งนะฮะช่วงนี้ อันนี้ป้องกันเขาบอกว่าป้องกันโคโรนาได้ พวกคุณเป็นโคโรนาหรือเปล่านั่นนะ <laughs> อย่ามานะ อย่ามาเป็นแถวนี้ผมเอานะเรื่องแบบนี้ ไม่รู้เรื่อง <laughs> อย่านะอย่ามาหัวเราะผมผมรู้คุณกำลังหัวเราะอยู่ ดูดูการใส่ใส่แบบนี้นะครับ ใส่แบบนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับใส่นี้ครับ
ដាក់ខដាក់អីឡាស់ជើង
อย่าลืมดูแลสุขภาพดีนะครับ มันมีอยู่ห้าสี สั่งมาวันนี้ครับมาไกลด้วย เนี่ย ใครเป็นโคโรนาอยู่ต้องรีบไปตรวจนะครับไม่มีเงินผมออกให้ <laughs> ผมไม่มีเงิน <laughs> ผมไปตรวจไม่ได้ผมรอห้าพันอยู่ ถ้าห้าพันมาเมื่อไหร่อ่ะ ผมก็ไปตรวจเหมือนพวกคน แต่ตอนนี้ผมไม่ได้อ่ะเพราะรัฐบาลอยู่ทำไมไม่แจกผม ผมไม่อยากด่าเลยผมรอเงินอยู่ช่วงนี้ ผมมีข้าวกินแล้วพวกคุณรู้ไหม คุณไม่รู้เหรอผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มาบอกคอแตกกะละมังอะไรเนี่ย อะไรอ่ะห้าพันมาผมไปตรวจ ไม่มีห้าพันผมตรวจไม่ได้ผมกลัวโคโรนาแล้ว
เอาเรบอกเขาสิว่าทีรอทั้งวันเลยลงทะเบียนน่ะ
รอทั้งวันรอเมื่อคืนลงเมื่อเช้าไม่ได้ได้ตอนเช้าผมเครียดอะนอนไม่หลับเลยทั้งคืนอ่ะ เน็ตก็ไม่ได้เน็ตก็ล่มเมียผมบอกแล้วเมื่อกี้เน็ตล่มอ่ะคุณพวกคนรู้ไหม ช่วยแชร์กันหน่อยครับฝากแชร์ถึงรัฐบาลหน่อย หาห้าพันมาเร็วๆผมจะไปตรวจโคโรนา คุณเข้าใจนะ
ถ้าคุณห่วงประชาชนน่ะ
ถ้าคุณห่วงประชาชนตัวเล็กอย่างผมส่งเงินมาเลยพรุ่งนี้ผมจะไป โอเคนะครับ <laughs> โอเค โอเคผมไม่บายอ่ะ <laughs> บ๊ายบาย see you again tomorrow.
พรุ่งนี้